แอปไลน์ไม่แจ้งเตือนทำยังไงนะคะ เดี๋ยวมาลองเช็คกันดูนะคะ ว่าเราเผลอปิดการแจ้งเตือนไว้หรือเปล่า ให้เราเข้าไปที่แอปไลน์ของเรานะคะ จากนั้นให้เข้าไปที่หน้าหลัก จากนั้นให้กดฟันเฟืองด้านมุมขวาบนตั้งค่านะคะ จากนั้นให้เลื่อนหาคำว่าการแจ้งเตือน เข้ามาในการแจ้งเตือนแล้วให้สังเกตนะคะ ว่าเราเปิดการแจ้งเตือนอยู่ไหม ถ้าเราปิดก็เปิดให้มันเป็นสีเขียวนะคะ จากนั้นให้เรากดเข้าไปตั้งค่าการแจ้งเตือนนะคะ เช็คดูว่าปุ่มทุกปุ่มนั้นเราเปิดเป็นสีเขียวไว้ไหม มีปุ่มไหนที่มีปุ่มไหนที่ปิดไปหรือเปล่า ให้เปิดเป็นสีเขียวให้หมดนะคะ เวลามีคนโทรเข้าแล้วไม่มีการแจ้งเตือนให้เราเช็คดูตรงนี้นะคะ ว่าสายเรียกเข้าเราได้เปิดไว้ไหม ระบบสั่นถ้าเราจะเปิดก็ให้เปิดไว้นะคะ ใครไม่อยากเปิดก็ไม่ต้องเปิดนะคะ ถ้าเราเช็คดูแล้วมันเปิดหมดทุกอย่างแล้ว แต่ไม่แจ้งเตือนให้เราไปลบไฟล์ขยะในไลน์นะคะ ลบไฟล์ขยะในไลน์แล้วก็ให้ไปลบไฟล์ขยะในเครื่องด้วยนะคะ เพราะว่าไฟล์ขยะที่ตกค้างอยู่ในเครื่องมันจะทำให้การแจ้งเตือนไลน์ล่าช้าลง หรือบางทีอาจจะไม่แจ้งเตือนเลย หากใครชอบคลิปดีๆมีสาระแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดใจกดคอมเมนต์และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระแบบนี้จ้า